สันติทัสสัตตา ปาราชาคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมัง ปะชัง ท้าวสหัม บดี พรหม เป็นบรม ในพรหมา ทรงฤทธิ์ ที่ศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการ ประดิษฐานในที่สงฆ์ ควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาท พระศาสดา ขอพร อันประเสริฐว่าละเลิศมโหรา โปรดสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์ พระจอมปราชสู่ธรรมา นรุจี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรด แสดงธรรม นิมนต์ท่าน เจ้าขา ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชน บรรดานี้ สู่สุข เกษมศรี สมดังเจ ตนาเถิดกราบนิมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินัน ติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาชี้ทางสว่างไสวชี้หนทางแห่งการดับทุกข์ ก่อนอื่นก็ต้องขอเจริญพรญาติโยมพุทธเนกชนทุกคนทุกท่าน ได้มีจิตศรัทธาใจศรัทธาซึ่งวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันออกพรรษา โยมเปิดอกเปิดใจ ด้วยการให้ทานโยมได้เสียสละแล้วได้รักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็จะได้สติได้ปัญญาใช้เวลาไม่มากโยมอย่ารบกวนอย่าไป เสียงกระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจเพราะ การเคารพในธรรมการที่มีคารโวจนิวาโตเป็นมงคลอันสูงสุดโยม พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้สุสุสังละปฏิปัญญาฟังได้ดีย่อมได้ปัญญา เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้พบพระพุทธศาสนามีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมีก็ ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในวัยอาตมาภาพได้ยกสุภาษิตซึ่งแปลว่า บุญเป็นที่พึ่งในโลกนี้และโลกหน้า ซึ่งสัจธรรมสัจธรรมความเป็นจริง เราพึ่งอะไรโยม พึ่งบุญนะโยม บุญจริงใจกับเรา สองคนพาไปก็คือ บุญกับบาปนะโยม บุญส่งเสริมบุญสนับสนุนบุญส่งบุญ ช่วยโยม ส่งเราถึงปัจจุบันนี้โยม ให้เราเจริญเติบโตในหน้าที่การงานการเงินชีวิตครอบครัวชีวิตสังคมลูกหลานดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญส่งเสริมบุญสนับสนุนให้เรา อาทิปัจจังได้เป็นใหญ่เป็นโตรูปสวยเสียงไพเราะหน้าตาดีก็ เพราะบุญนะโยม บาปก็จริงใจกับเราซ้ำเติมนะโยม ซ้ำเติมเราในปัจจุบัน อย่าประมาทนะโยมอย่าไปหลง เพราะ เราต้องเติมบุญเติมบารมีซ้ำเติมทำให้เราติดติดขัดขัดโยมเดี๋ยวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ปัญหาอุปสรรค วุ่นวาย แถมยังไป พบหน้าอีกโยม ไปอบายภูมิไป นรกทรมานโยม เรา ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็พึ่งบุญนะโยมเหมือนญาติธรรมทุกคนทุกท่านเสียสละ จากหน้าทงหน้าที่การงานบางคนมาจากต่างประเทศต่างจังหวัดสละค้าขาย ค้าขายก็หยุดเลยโยม หยุด มาเอาบุญเอากุศลปิดไมค์ได้โยมปิดไมค์ตัวนั้นดู ให้เรานี้ มีสติมีปัญญาในการทางทางปูทางไปสวรรค์ พึ่งบุญและ พึ่งธรรมด้วยโยม พึ่งธรรมก็คือพระรัตนตรัยนั่นแหละโยมคุณพระพุทธผู้ทรงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งวันนี้วันออกพรรษา ความสำคัญ ประวัติความเป็นมานะโยม มีเรื่องเล่า ในสมัยพุทธกาลพระภิกษุสงฆ์ จำพรรษาสามเดือนนะโยมเคร่งโยม เคร่งอยู่กับวินัย อยู่กับศีลปฏิปทาแปลว่าการประพฤติข้อวัดปฏิบัติ มีแต่ อริยะบุคคลแล้วก็ตั้งอกตั้งใจอยู่ในพระวินัยกับพระธรรมของพระพุทธเจ้า ตกลงปลงใจกันโยม ว่าในพรรษา ไม่คุยกันโยม ไม่คุยไม่รบกวนตั้งอกตั้งใจ เคร่งอยู่ในศีลต่างเจริญกรรมฐานวิปัสสนาโยม พอออกพรรษาโยม ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดเชตวันโยม พระพุทธเจ้าก็ถามข่าวคราว ออกพรรษาอย่างนี้เลยโยมเป็นไง พระภิกษุ อยู่ด้วยกัน มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม มีญาติโยมท่านไหนมากวนไหม มีเสียงอะไรที่เล่าที่ยาหรือการประพฤติการปฏิบัติธรรม มีความสุขไหมในพรรษา พระภิกษุก็ตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้าตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติอยู่ในพระวินัยอยู่ในศีลธรรมกิจวัตรสวดมนต์ไหว้พระให้ธรรมะญาติโยมพาญาติพาโยมสวดมนต์ปฏิบัติธรรม แต่ ได้ตั้งกติกาว่า ไม่คุยกันโยมพระภิกษุสงฆ์ต่าง ไม่คุยกันกลัวจะผิดวินัย พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญนะโยม ดูก่อนภิกขเวภิกษุทั้งหลายเธอเป็นมนุษย์นะมนุษย์ต้องคุยกัน มนุษย์ต้องเปิดอกเปิดใจ พระพุทธเจ้าก็ให้ปวารณาว่ากล่าวตักเตือนวันนี้โยม ถึงแม้จะเป็นพระมหาเถระ เป็นพระผู้น้องผู้น้อยก็เตือนกันอยู่ด้วยกันอาจจะกระทบกระทั่ง บอกกันและไม่สรรเสริญว่าการอยู่ด้วยกันไม่คุยกันทุกองค์กรทุกหน่วยงานทุกที่พ่อแม่ลูกครอบครัว อยู่แบบไม่คุยกันเหมือน วัวอยู่ เหมือนวัวเหมือนควายเหมือนสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าให้ปวารณาว่ากล่าวตักเตือน บอกกันเออท่าน ไม่สำรวม หรือท่านไม่รักษาวินัยอะไรก็เปิดอกเปิดใจและไม่โกรธกันนะโยม ถ้าเปรียบแล้ว ทางโลกทางธรรมก็เหมือนกันหมดนะโยม พ่อแม่เตือนลูกหรือเราเปิดอกเปิดใจ ส่วนมากเราไม่ชอบคนเตือนโยม เหมือนอาตมาภาพเคยเตือนโยมนะโยม โยมว่าเออโยมตอนพระสวดตอนพระเทศน์ โยมเงียบโยมนิ่งโยมสงบเนอะโยมจะได้เจริญกุศลได้สติได้ปัญญา บางคนมีทิฏฐิโยมโอ้พระ รำรีรำไร เอออาตมาเครียดกับพระอีก บางคนบางท่านนะโยมเนอะนานาจิตตัง อันนี้อาตมาบอกด้วยความหวังดีและเราจะได้บุญได้กุศล ได้มีสติมีปัญญา เราจะได้ เตือนตนเองพิจารณาตนเองแต่ถ้าโยมเปิดใจก็มีแต่เป็นสิ่งที่ดีงามโยม มนุษย์เราก็หลายจำพวกนะโยมบางคนมืดมามืดไปโยม ไม่ว่าโยมว่าพระ บางทีก็เต็มบาทไม่เต็มบาทบางทีล้นบาทมีหมดมนุษย์โยม เราก็ยึดธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือเดินทางสายกลางนะโยมเนอะทุกสิ่งทุกอย่างมัชฌิมาปฏิปทาเตือนกันบอกกันนะโยมทุกองค์กรทุกหน่วยงานบางคนนี่เรื่องไม่พอเรื่องเรื่องเล็กนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่นะโยม เรียกว่าปวารณา ญาติโยมญาติธรรมก็ปวารณา ได้โยม บอกกล่าวตักเตือนเออถ้าไม่มีคนเตือนเนี่ย อันตรายนะโยม หลง ลอย หลุดลืม ยิ่งแต่ หลงในสมมติหลงในยศถาบรรดาศักดิ์ เสียผู้เสียคนนะโยม อ่าอันตรายอีก ยิ่งไปใหญ่เลยเหมือนมหาแดงนะโยมหลงว่ามีเศรษฐีมาอุปถากอุปถัมภ์สุดท้ายก็ตกม้าตาย ทั้งทางโลกทางธรรมนะโยม เรานับถือกันที่ศีลนับถือที่คุณธรรมคุณงามความดี ธรรมะ วันออกพรรษาก็คือ มีคนเตือนมีคนบอกดีแล้วโยม คนโชคดีที่สุดก็คือมีคนเตือนนะโยมคนบอกและกล้าพูดความจริงโยมกล้าเตือนกล้าบอกเออ วันหนักแล้วนะแล้วผิด เหมือนข่าวสารทุกวันนี้โยมทางทางโลกทางธรรมมี โซเชียลแรงมากโยม ดูโหนกระแสบ้างดูอะไรบ้างก็ทางโลกโยม เนาะนานาจิตตังดูหนังดูละครทุกคนทุกท่านเป็นครูของเราหมดส่วนคนที่โชคร้ายก็คือไม่มีคนบอกโยม บอกแล้วก็เครียดอีกทิฏฐิมานะถือตัวถือตน เป็นเหมือนทัพพีไม่รู้จักรสแกงโยม มันนายชนะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าแท้ๆโยมเขาบรรลุธรรมหมดเป็น อัครสาวกแต่นายชนะเนี่ยใครเข้าใกล้พระพุทธเจ้า มองไม่ดีโยมอิจฉาริษยา สุดท้ายนายชนะก็ถูกพรหมทัณฑ์คว่ำบาตรโยมไม่มีใครคุยด้วยไม่มีใครพูดด้วยสังคมบีบโยม นายชนะก็ กลับตัวกลับใจกลับหัวกลับหางกลับร้ายให้เป็นดี ญาติโยมญาติธรรมก็ไม่ประมาทในบุญนะโยมเด้อชีวิตของเรา พึ่งบุญ พึ่งพระโยมพระรัตนตรัยแก้วอันประเสริฐพึ่งตนเองด้วยโยม พึ่ง บุญพึ่งกุศลพึ่งคุณงามความดีไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในการ ทำคุณงามความดีและวันเทโวโรหณะเลยโยม พระพุทธเจ้าในพรรษาที่เจ็ด โปรดสุทโธทนะบรรลุอรหันต์แล้วก็ไปโปรดพุทธมารดาโยมที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้แสดงพระอภิธรรม จนเทพบุตรบรรลุเป็นโสดาบันแล้วลงมาอย่างนี้แหละโยม ลงมาให้เมืองสังกัสสะหรือชาวพุทธของเราได้ทำบุญใส่บาตร โยมด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสดูแล้วก็อบอุ่นนะโยม อบอุ่นมีความศรัทธามีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำดีด้วยใจวันนี้ก็ จะยก นิทานธรรมข้อคิดคติธรรม โยมเตือนตนเองเลยนะ มี ครอบครัวท่านหนึ่งห้าคนโยม เป็นแม่ค้าด้วยนะโยม ไม่ใช่แม่ค้าขายตลาดสดตาม ตลาดลำไปมาศนะโยมเด้อ ฟังไป เก็บเป็นข้อคิดแต่แม่ค้าคนนี้ แม่สีแม่ดีแม่มา แม่เดี๋ยวจะกระทบแม่แดงแม่เขียวอะไรนี่แหละโยมห้าคนนี่แหละโยมเป็นมิจฉาทิฏฐิโยมเป็นแม่ค้า บาตรไม่เคยใส่โยมพระไปบิณฑบาตที่หน้าร้านหน้า บ้าน หันหลังโยม และชอบนินทาพระด้วย ขายไม่ดีเลยโยม นินทาพระใส่ร้ายคนนู้นคนนี้มีความสุข อาหาร ของมนุษย์หลายอย่างนะโยม บางคนชอบ อาหารก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอาหารดีๆแต่อันนี้ชอบของเหม็นโยมชอบนินทาคนนู้นคนนี้ บาปส่งผลโยมทั้งห้าคนโยม ขายของไม่ดี ขายฝืดเคืองติดติดขัดขัด เพราะ ชอบนินทาคนโน้นคนนี้และไม่อยู่ในศีลในธรรมไม่มีศรัทธาไม่เชื่อคุณพ่อคุณแม่นี่วันออกพรรษาวันเทโวโรหณะเออไม่สนใจ สุดท้ายโยมเหตุการณ์ล่วงหน้าไม่มีใครรู้โยมพ่อ ทั้งห้าคนนี้เป็นพี่น้องกันนั่นแหละนั่งรถไป เจออุบัติเหตุโยม ตายทั้งห้าเลยโยม ใน สูตรมีนะโยมในพระไตรปิฎกมีโยมทูตนะโยมเขาจะมีบัญชีบุญบัญชีบาปโยม ห้าคนนี้ไม่เคยทำบุญไม่เคยให้ทานเลยโยม พอดีโยมทูตก็ ทำหน้าที่โยมทูตนี่ก็ อายุเยอะแล้วโยมจะเกษียณแล้วแหละ พอดีมาถาม โยม ทั้งห้านะถามคนแรกก่อน ทำบุญในโลกมนุษย์ได้สร้างอะไร โยมก็บอกว่า เป็นแม่ค้านะโยม ขาย ปลาแห้งโยม เออ เทวทูตหูไม่ค่อยดีเหรอ โอ้ยขายปลาแห้งโยมสร้างกำแพงใช่ไหม ส่งไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โยมแน่คนแรกขายปลาแห้งนะโยมว่าสร้างกำแพง คนที่สอง ยาย ทำอะไร ตอนอยู่ในโลกมนุษย์ได้สร้างคุณงามความดีอะไรไหมเป็นแม่ค้านึกไม่ถูกเลยโยมแต่ถ้าโยมที่มานั่งอยู่เออได้ฟังเทศน์ธรรมะได้สร้างคุณงามความดีก็นึกถึงบุญอันนี้นึกถึง ขาย ปลาสดโยม โอ้ โยมทูตก็หูไม่ค่อยดีไม่ใช่ไม่ดีเด้อ โยมทูตก็นึกโอ้บุญใหญ่เลยสร้างอุโบสถอ้าว ไปอยู่บน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อ้าว คนที่สามอีกโยมถามอีก ตอน มีชีวิตอยู่ทำอะไรขายปลาร้าโยม โยมทูตก็หูเพี้ยนเพี้ยนอีก สร้างศาลาเหรอ ไปอยู่สวรรค์ชั้น ดาวดึงส์อีก อ้าวคนที่สี่ จำได้เท่าที่จำนะโยม คนที่สี่บอกว่า เอ๊ะคิดไม่ออกเลยแต่ขายจริงๆขาย ปลาทูโยม โยมทูตก็หัวเพี้ยนๆโอ้สร้าง ซุ้มประตู นี่ปลาทูก็ไปบน สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โยมเอ้ย มี ขายปลาแห้งขายปลาทู ขาย ปลาสดขายปลาร้า คนที่ห้าขายอะไรโยม ขายกะปิ ขายกะปิ เทวทูตหรือ ยมบาลก็หูไม่ค่อยดีอีกโอ้ ทำบุญสร้างกุฏิ ไปอยู่บนสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ ใช่เหรอ คนไม่เคยทำบุญไม่เคยให้ทาน ไปอยู่บนสวรรค์ มีผู้รักความยุติธรรมโยมและไม่อคติไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะโกรธไม่ลำเอียงเพราะ รักไม่ลำเอียงเพราะชอบไม่ชอบโยมก็คือท้าวสักกะอยู่บนสวรรค์ชั้นดาว ดาวดึงส์โยมพระอินทร์นั่นแหละ รักความยุติธรรม มาถามใหม่โยมใช่เหรอเพราะโยมทูต หูหนวกหูไม่ค่อยดี ทุกวันนี้เกษียณแล้วนะโยมโยมทูตนั้นนะ เออ หูไม่ค่อยดีปลดเกษียณแล้ว พระอินทร์ถามใหม่โยม รักความยุติธรรมนี่ทำชั่วได้ดีมีทม มีที่ไหนโยมทำบาปก็ต้องได้บาปทำบุญก็ต้องได้บุญพระอินทร์ก็ถามตอนอยู่ในโลกมนุษย์ ได้สร้างอะไรนึกไม่ออกเลยโยมอืออืออะอะรู้ความจริงขายกะปิขายปลาทู ขาย ปลาสดขายปลาร้าขายปลาแห้งไม่เคยทำบุญไม่เคยให้ทาน นินทาแต่คนนู้นคนนี้ ไม่เคย สร้างบุญสร้างบารมีเอากลับไป กลับไปอยู่ในนรกคืนโยม กลับไปใช้เวรใช้กรรม สรุปแล้วโยม คนที่จริงใจกับเรามีอยู่สองท่านนะโยมสองนายนายบุญกับนายบาปวันนี้ ญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่านได้สร้างบารมีให้กับตนเองเสียสละโยม ทุกองค์กรทุกหน่วยงานทุกคนทุกท่านการให้เป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดอานิสงส์ก็จะเกิดกับตัวเรานะโยมพึ่งบุญ พึ่งพระโยมพระรัตนตรัยแก้วอันประเสริฐและพึ่งตนเองพึ่งพ่อพึ่งแม่พระพึ่งโยมโยมพึ่งพระพระวัดกับบ้านอาศัยซึ่งกันและกันญาติโยมก็ทำหน้าที่โยมเด้อ อาจจะมีผิดพลั้งเผลอ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างปวารณาก็คือ ให้อภัย จงรักในข้อดีและให้อภัยในข้อเสียนะโยมเรื่องไม่พอเรื่องถ้ามีทิฏฐิมีมานะนะโมแตกซะเลยโยม ครอบครัวองค์กรหน่วยงานไหนก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับปัจจุบันอย่าเสียดายกับอดีตกับ เวลาที่เสียไปนะโยมจงใช้ชีวิตอย่างมีสติมีปัญญา ธรรมะวันนี้ก็เป็นธรรมะแบบบูรณาการผสมผสาน มีวันออกพรรษา วันเทโวโรหณะแล้วก็พึ่งบุญพึ่งตนพึ่งธรรมพึ่งพ่อพึ่งแม่ทุกคนทุกท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตนเองอาตมาภาพได้ยกสุภาษิตปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินันติแปลว่า บุญเป็นที่พึ่งในโลกนี้และ โลกหน้า เทศนาประโยชน์ศาสเนสุดท้ายอาตมาภาพก็ขอรัตนา คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่ ญาติโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่านได้ ตั้งใจโยม ตั้งใจให้ทานรักษาศีลเจริญจิตเจริญภาวนาขออานิสงส์ทั้งหลายเหล่านั้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพละปัจจัยหนุนนำส่งให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญเวลายศอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติมีดวงจิตสถิตมั่นในทานศีลภาวนานำพาให้พ้นทุกข์ พระประธานแสดงปฐมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มี ด้วยประกาศฉะนี้